สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพัฒน์สุขสวัสดิ์ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดสไตล์คนขี้เกียจกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย let's go ขั้นตอนแรกนะครับ เทน้ำมันลงไปในกระทะ ตั้งไฟแล้วแหละเท เทลงไปเลย เท ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วแต่เอ่อตามใจเลยครับว่าจะใส่ขนาดไหน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่กระเทียม ลงไปนะครับ แล้วก็คนจนกว่า มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ครับ กระเทียมได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวเราจะใส่ไข่ลงไปในข้าวก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใส่ถึงจะเอามาผัดนะ ถามว่าทำไมนะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค
ขั้นตอนที่สองนะครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมน้ำตาลกับเอ่อรสดีนะครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับปลากระป๋องนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ อืมอร่อย